คุณผู้ชมคะสรรหามาเล่าวันนี้จะพาคุณพิพัฒน์และก็คุณผู้ชมไปรับประทานก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
อืม
เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหัวปลี
ใช่ อา ปกตินะหัวปลีเราก็เอามาแกล้มกับอะไร ผัดไทยใช่ไหมหรือเอามาเป็นแบบแกงเออ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นทอดมัน
อะไรประมาณนั้น
บ้านดิฉันเรียกว่าปลาเห็ดปลาเห็ดหัวปลี
อา
อย่างนี้
คราวนี้เองเนี่ย หัวปลีเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยว จะเอามาใส่ในรูปแบบไหนอย่างไรเนี่ยต้องไปดูกันนะครับ
ค่ะ
เพราะผมแอบเห็นภาพมาคล้ายๆสาหร่ายเลยแหละผสมในลูกชิ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งผลงานอันนี้นะฮะเป็นผลงานของนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะครับเขาได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปเก็บสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยเอามาออกในรายการในช่วงของสรรหามาเล่านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงช่วงนี้เนี่ยจะให้ทุกท่านนะครับไปรับชมกันแล้วเราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนเลยนะครับ
ลาเลยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับช่วงสรรหามาเล่า กับผมนายขวัญชัยพรหมจันทร์นิสิตฝึกงานคณะบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่ร้านเทพประทานพรบานาน่านะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ความพิเศษของร้านนี้นะครับเขามีก๋วยเตี๋ยวหัวปีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหัวปีเนี่ยมีส่วนผสมในวัตถุดิบอันไหนอย่างไรกันบ้าง ถึงมีความแตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวอื่นๆนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขออนุญาตพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มารู้จักกับพี่เจ้าของร้านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ค่ะ ชื่อพี่นุชนะคะ ชื่อศรีสุรีสายสวาสดิ์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหัวปลีค่ะ
โอเคครับ พี่นุชครับ ผมอยากจะทราบถึงที่มานะครับ หรือว่าจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวหัวปีนะครับ มีจุดเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะอ่าจุดเริ่มต้นของร้านก๋วยเตี๋ยวหัวปีนะคะเริ่มเดิมทีเนี่ยเราทำเกษตรนะคะ
ครับ
ด้วยการปลูกกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อที่จะมาแปรรูปเป็นเอ่อกล้วยม้วนและกล้วยตาก
อันนี้เป็น ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักดั้งเดิมของเรามาก่อนนะคะ
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยในการตัดกล้วยทุกครั้งเนี่ยเราจะพบว่าเรามีการทิ้งหัวปีในจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาหลายปีเนี่ยเราก็เลยมานั่งทบทวนว่า อ่าหัวปีเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายเนี่ยเราสามารถนำมาเป็นอาหารอะไรได้บ้าง
ครับผม
ทั้งอาหารแห้งอาหารสดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการทดลองอบแห้งนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะมีเป็นหัวปีอบแห้ง เป็นชาหัวปีเป็นอะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะก่อนที่จะมาเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ครับ ครับผมและในส่วนของหัวปีนะครับ มาทำอ่าประกอบอาหารในส่วนของน้ำซุปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็
อืมครับ
คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวทุกทุกทุกร้านนะคะจะเด่นอยู่ที่น้ำซุปนะคะ
ครับ ครับผม
แต่ความที่เอ่อ เราตีโจทย์ว่านอกเหนือจากความอร่อยแล้วเนี่ยต้องมีประโยชน์นะคะ
ครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีประโยชน์สูงสุด <chuckles>
<laughs> ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเอ่อมีการนำเอากาบปีแก่ค่ะ
กากปีครับผม
ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยนะคะ คือโดยที่ความเราความที่พี่เป็นพยาบาลมาก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็เกษียณออกมาเนี่ย เวลาจะทำอาหารพวกนี้ก็จะนึกถึงคุณค่าเป็นหลักนะคะ
ครับ
เอ่อก็ลองได้ศึกษาดูว่ากาบปีมีประโยชน์อย่างไรนะคะ
ครับผม
ก็พบว่าในกาบปีเนี่ยในหัวปลีเนี่ยนะคะ จะมีสารเบต้าแคโรทีนสูงมาก แล้วก็มีธาตุเหล็กสูง
ครับผม
มีไฟเบอร์สูง และแคลอรี่ต่ำนะคะ
ครับผม
ทีนี้เราก็เลยใช้ประโยชน์จากคุณค่าตรงนี้ค่ะ ให้มาอยู่ในน้ำก๋วยเตี๋ยว ด้วยการใช้กาบปี
กากปีอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
แก่ๆนะคะใช่ใช่ค่ะ กาบปีแก่ๆอย่างเงี้ยนะคะ
นะครับ
เอามาใส่ในน้ำซุปนะคะเคี่ยวให้ให้สีออกอ่าออกนวลนวลแทนค่ะเหมือนอารมณ์เหมือนน้ำตุ๋นนะคะ
อืม ครับผม เหมือน ตุ่นๆหน่อยใช่ไหมครับผม
แทนแทนซีอิ๊วดำนะคะ
ครับ
แล้วในน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีคุณค่าทางสารอาหารอย่างที่พี่บอกนะคะ บำรุงเลือดด้วย
ครับผม
อ่าค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนการทำเนี่ยยากไหมครับพี่นุชครับ ในการก่อนที่จะออกมาเป็นน้ำซุปเนี่ยจ้ะ
อ๋อ <chuckles>
ครับผม
คือถ้าจะแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นกาบปีเนี่ยค่ะก็คือ
ครับผม
คือเราต้องมีการอ่าเราต้องมีการเอาเข้าโรงงานก่อนนะคะเพื่อที่จะอบอบให้ได้มาตรฐานนะคะ
ต้องเอาไปตากก่อนใช่ไหมครับ อืม
เพราะว่าถ้าเราอบไม่ดีมันจะมีเชื้อราค่ะ แล้วก็เอ่อเราจะมีการคัดแยกก่อนว่าอ่าใบแก่เอามาทำอะไร
ครับผม
ใบอ่อนเอามาทำอะไร แม้กระทั่งเกสรเนี่ยค่ะเอามาทำอะไรนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้พอเราแยกได้แล้วเนี่ย เราก็อ่ะอันนี้เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนใบอ่อนเนี่ยเราก็ไปต้มให้นิ่มนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในเนื้อสัตว์ค่ะ
อืม คุณประโยชน์ของหัวปีนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ คุณผู้ชม
<chuckles> ค่ะ
ก็ผมอยากจะทราบอีกนะครับ ว่านอกจากนะก๋วยเตี๋ยวในน้ำซุปแล้วเนี่ย มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมครับ ที่เกี่ยวกับหัวปีอะครับ
ค่ะอ่าแรกเริ่มเดิมทีเดียวเราใช้ลูกชิ้นธรรมดา
ครับผม
เป็นเนื้อหมูธรรมดาเลย แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเอ่อเรามีแนวคิดว่าเราอยากจะให้หัวปลีเนี่ยเข้าไปอยู่ในทุกคำของลูกค้า
ครับ ขอ ก็เลยเกิดมาเป็น
ก็ <chuckles> ลูกชิ้นหัวปลี
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่หัวลูกชิ้นหัวปีของทางร้านของพี่นุชนะครับ ก็คือหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ มีเนื้อหมูผสมกับหัวปลีปรุงรสค่ะ
ครับ แล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมครับ อย่างเงี้ยผมเห็นนะ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชานะคะ ก็คือเป็นประเภทเกสรนะคะ
อื ม เป็นประเภทเกสรใช่ไหมครับ
ค่ะเอาไปต้ม ไปต้มแล้วก็เอาน้ำไปดื่มในหญิงหลังคลอดนะคะ เดี๋ยวนี้หัวปลีเนี่ยสดๆหายากใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าหญิงหลังคลอดก็จะเหมาะมากเลย ก็คือเอาไปต้มดื่มบำรุงน้ำนม บำรุงธาตุเหล็ก เสริมเสริมการสูญเสียเลือดระหว่างคลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เป็นชา แล้วก็พอต้มเสร็จเนื้อไปทำอาหารได้
โอ้โห ถือว่าคุณประโยชน์ของหัวปีนะครับมีเยอะมากๆเลยนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อ่า พี่นุชครับ ถ้ามาร้านเราแล้วเนี่ย ผมอยากจะทราบว่ามีเมนูเด็ดอันไหนแนะนำบ้างครับ ที่จะต้องมาลองรับประทานนะครับผม
อ๋อค่ะ ถ้าลูกค้ามาเนี่ยลูกค้าจะ สั่งหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหัวปีอันดับแรกเลย
ครับผม
แล้วก็ต่อมาก็จะมีทอดมันนะคะ ทอดมันหมูหัวปี
อ๋อนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับทอดมัน
ใช่ทอดมันทอดมันหมูผสมหัวปีนะคะ
อืมครับผม
แล้วก็แหนมหัวปี
แหนมหัวปีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่เป็นแหนมผสมหมูแล้วก็มีเนื้อหัวปีผสมอยู่ค่ะลูกค้าจะสั่งไป
อ๋อมันก็คล้ายคล้ายๆกับลูกชิ้นในถุงนี้เลยใช่ไหมครับแต่ว่า
อ่าจะจะเป็นรสชาติแหนมค่ะค่ะ
รสชาติ อ๋อครับผม
แล้วก็ส่วนอ่าเป็นประเภทเบเกอรี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะคุกกี้หัวปี
คุกกี้หัวปีนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะค่ะลูกค้าจะสงสัยว่ามันเป็นยังไงก็อาจจะซื้อไปทานกันค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเคครับ นอกจากหัวปีที่เอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าลูกชิ้นหรือว่าเป็นชานะครับทางร้านของพี่นุชนะครับได้มีเขาเรียกว่าสินค้าหรือว่าของฝากอื่นๆจำหน่ายภายในร้านอีกบ้างไหมอะครับพี่
อ๋อมีค่ะเอ่อเรามีผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะคะ ก็จะเป็นกล้วยม้วนกล้วยตากค่ะ
กล้วยม้วนกล้วยตาก
ก็คุกกี้กล้วยตาก
ครับผม
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากทางชุมชนนะคะ
ทางชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่เพราะว่าเอ่อชาวบ้านที่นี่เนี่ยจะเก่งเรื่องการจักสาน
จักสาน
เราใช่ค่ะเราก็จะมีการอ่านำจักสานชุมชนมาจำหน่าย
ครับผม
แล้วก็ผ้าทอมือ
ผ้าทอมือใช่ไหมครับ
ค่ะผ้าทอมืออย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
ครับผมก็ถือว่าทางร้านนะครับเป็นการเขาเรียกว่าช่วยเหลือชุมชนนะครับช่วยให้มีกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็เอ่อการประกอบธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังแค่ว่าอ่าเราจะไปคนเดียวอะนะคะ
ครับผม
อะไรที่ช่วยชุมชนได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ก็พากันไป
อ๋ออย่างหัวปีที่เห็นเยอะๆอย่างนี้ก็คือเอามาจากชุมชนหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็คือบางบ้านเนี่ยเขามีกล้วยกันแทบทุกหลังคาเรือนแต่ไม่ได้มีมากนะคะเราก็จะใช้
อ๋อครับ
concept ที่ว่าเอ่อกี่หวีก็ก็ซื้อเอามาขายกันเถอะมาขายได้ก็จะช่วยกันเพราะว่าอ่าถ้าเราจะไปส่งเสริมให้เขาทำแบบเป็นธุรกิจทุกหลังคาเรือนมันก็มันก็จะเป็นไปได้ยากแต่ถ้าเราเอ่อส่งเสริมว่าอ่าบ้านไหนมีปลูกหัวไร่ปลายนาแล้วก็ได้คุณภาพด้วยอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็มารวมกันหลายๆบ้านก็จะเยอะอยู่ดีค่ะก็ผลิตได้ค่ะ
ครับผมอ่าก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็อยากจะให้พี่นุชนะครับได้ฝากร้านนิดนึงนิดนึงนะครับเผื่อคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับอยากจะแวะมาลองชิมนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวหัวปีหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับหรือว่าทอดมันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ <chuckles>
ครับก็อยากจะให้พี่นุชฝากร้านไว้สักนิดนึงครับ
ค่ะถ้าเกิดหากเอ่อท่านผู้ชมผู้ชมท่านใดอะนะคะเอ่อจะมาทานที่ร้านนะคะก็เอ่อเราอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์กิโลเมตรที่เอ่อเจ็ดสิบห้านะคะคือถ้าข้ามสะพานวัดโบสถ์มาประมาณสี่กิโลแอบซ้ายนะคะติดถนนเอเชียซึ่งการเดินทางสะดวกค่ะหรือท่านสามารถ search เข้าไปที่ Google Map พิมพ์คำว่าเทพประทานพรบานาน่านะคะหรือพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวหัวปีเทพประทานพรบานาน่าก็ก็สามารถเดินทางมาทาง Google Map ได้นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งท่านสามารถ
ครับ
เอ่อ สั่งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ได้ค่ะ เอ่อ เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก เทพประทานพรบานาน่านะคะ ค่ะ เราก็สามารถส่งให้ท่านถึงที่บ้านได้ค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุชมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับหัวปีนะครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
เพราะว่าหัวปีนะผมว่ามีคุณประโยชน์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นนะครับ ก็คือเราสามารถเอาไปแปรรูปได้นะครับ หรือว่าจะเป็นชานะครับ เราก็เอาไปต้มกินร้อนๆในตอนเช้าเพื่อทำให้ร่างกายสดชื่นใช่ไหมครับ
ค่ะ บำรุงเลือด ค่ะ <chuckles>
อีกทั้งยังมีนะครับคุกกี้หัวปีครับผม หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ
<chuckles>
ยังไงผมก็ขออนุญาต ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาทานลูกชิ้นหัวปีกันนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ